สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในงวดของวันที่ 13 เดือน 10 2566 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว สูตรนี้ก็จะเน้นไปที่รูดแล้วก็วิ่งนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ น้องเอสก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสมาชิกที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ แล้วก็พี่ๆสมาชิกที่เคยเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ สำหรับในงวดที่ผ่านมานะคะ พี่ๆน้องเอสขออภัยด้วยนะคะ หลุดนะคะพี่ๆเนาะแนวทางยังเดินไม่ดีนะคะ ก็ขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะ พี่ๆเนาะลองวิเคราะห์ดูนะคะ ถ้าตรงกับอาจารย์ท่านอื่นเราค่อยนำไปเป็นแนวทางก็ได้นะคะ พี่ๆเนาะดูหลายๆอาจารย์นะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆถ้ามีเสียงแทรกเพราะว่าน้องแอดทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะน้องแอดกราบขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะเด่นไปที่ 9 นะคะแล้วก็ 5 นะคะลาวพัฒนา เพราะว่างวดที่แล้วนี่เขาออก 9264 นะคะน้องแอดคิดว่า 9 กับ 5 นะคะ ในงวดนี้สูตรคำนวณออกมาได้ 2 ตัวนี้นะคะ ท่านใดชอบตัวเด่นก็ลองนำไปจับคู่จับวินได้นะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดนะคะน้องแอดให้วิ่งรูดที่ 9 นะคะสำหรับลาววันนี้นะคะ ท่านใดไม่ชอบ 9 เอา 5 นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ วันนี้ลาวพัฒนาขอให้มาในตัวที่น้องแอดวิ่งรูดให้นะคะ พี่ๆสมาชิกจะได้มีโชคลาภนะคะ ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางสามารถแอด ID Line มาได้นะคะ ID Line นะคะ ON 977211 นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะ ท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะ ในตารางวันนี้เด่นไปที่ 9 กับ 5 นะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะ สูตรวันนี้น้องแอดชอบในสูตรนี้นะคะ ก็จะเป็น 95 96 98 แล้วก็ 90 นะคะ 94 ในสูตรนี้นะคะท่านใดชอบตัวเน้นตัวเจาะก็ตามตัวที่น้องแอดวงกลมให้ได้เลยนะคะ 90 94 95 96 แล้วก็ 98 นะคะสำหรับตัวที่น้องแอดเน้นให้นะคะ ในตารางก็จะเด่นไปที่ 9 กับ 5 นะคะ จับคู่จับวินกันได้นะคะพี่ๆเนาะส่วนท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ add ID Line มาได้นะคะ ID Line นะคะ ในกลุ่มก็จะมีหวยนะคะ หวยหุ้นนะคะลงให้นะคะ ในกลุ่มท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ ทักมาแล้วอย่าลืมนะคะแอดมาเพิ่มเพื่อนมาแล้วอย่าลืมทักบอกน้องแอดนะคะ ว่าขอเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวน้องแอดดึงเข้านะคะ ส่วนท่านใดยังไม่ได้เข้าก็ทักมานะคะ เดี๋ยวน้องแอดดึงเข้านะคะ เพราะว่าในกลุ่มตอนนี้ก็มีสมาชิกหลายร้อยท่านนะคะ ในกลุ่มเนาะก็จะลงตั้งแต่รอบเช้าเลยนะคะ หวยหุ้นนะคะ ลงตั้งแต่นิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ห้างเสง จีนไต้หวันนะคะ รวมไปถึง ยันรอบดึกนะคะ ดาวโจนส์นะคะ ท่านใดสนใจก็แอดมาได้นะคะ ชื่นชอบหวยหุ้นนะคะ ลองเข้าไปในกลุ่มดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะคะ พี่ๆเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้น้องแอดด้วยนะคะ พี่ๆเนาะอย่ากดข้ามโฆษณาน้องแอดนะคะ น้องแอดจะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางมาแบ่งปันนะคะสำหรับวันนี้โชคดีนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะ ในพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ